เอาจริงแล้วจ้า ตัดแต้มใบขับขี่สำหรับคนที่ขับรถผิดกฎจราจรงานนี้กรมการขนส่งทางบก ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมเริ่มใช้ระบบตัดแต้มใบอนุญาตขับขี่ เป็นไปตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อบังคับให้คนที่ขับรถปฏิบัติตามกฎหมาย ป้องปรามและลดการกระทำผิดซ้ำ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดให้เริ่มมีการใช้ระบบตัดแต้มใบอนุญาตขับขี่ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ครอบคลุมใบอนุญาตขับขี่ทุกประเภทด้วยนะคะ มาดูกันว่าเขาจะตัดแต้มใบขับขี่กันยังไง เริ่มต้นจากผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่แต่ละรายมีคะแนนทั้งหมด สิบสอง คะแนน ถ้าหากถูกตัดคะแนนเหลือศูนย์ ก็จะถูกพักใช้ใบขับขี่ เก้าสิบ วันค่ะ คุณจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่ากรมการขนส่งทางบกได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาเชื่อมโยงข้อมูล ประวัติ และการกระทำผิดตามกฎหมายของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่ ข้อมูลทะเบียนรถ และก็ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ในการควบคุมดูแลและบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไปนี้กรมการขนส่งทางบกและตำรวจจะมีข้อมูลเหมือนกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลการตัดคะแนนมาใช้เป็นเกณฑ์ในการพักใช้ หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อถูกตัดคะแนนไปแล้ว ไม่ต้องตกใจว่าจะถูกยึดใบขับขี่ตลอดไป เพราะว่าสามารถขอคืนคะแนนได้ค่ะ วิธีการขอคืนคะแนนก็คือผู้กระทำผิดที่ถูกตัดคะแนนจะต้องเข้ารับการอบรมและทดสอบนะคะ โดยที่ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่มีสิทธิ์ขอเข้าอบรมเพื่อขอคืนคะแนนความประพฤติในการขับรถ คือผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่ซึ่งถูกตัดคะแนนความประพฤติจนเหลือน้อยกว่า หก คะแนน และคนที่ได้รับใบขับขี่ซึ่งถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ค่ะ สำหรับคนที่ถูกตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถจนเหลือน้อยกว่า หก คะแนนมีสิทธิ์ขอเข้ารับการอบรม เพื่อขอคืนคะแนนความประพฤติในการขับรถได้ปีละสองครั้งตามรอบปีปฏิทิน โดยมีหลักเกณฑ์การอบรมเพื่อขอคืนคะแนนความประพฤติในการขับรถ ครั้งที่หนึ่งในรอบปีปฏิทินมีจำนวนทั้งหมด สาม หลักสูตร คือหลักสูตรขอคืนคะแนนไม่เกิน สิบสอง คะแนน มีระยะเวลาการอบรมไม่น้อยกว่า สี่ ชั่วโมง หลักสูตรขอคืนคะแนนไม่เกิน เก้า คะแนน มีระยะเวลาการอบรมไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมง และหลักสูตรขอคืนคะแนนไม่เกิน หก คะแนน มีระยะเวลาการอบรมไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงค่ะโดยจะได้รับคืนคะแนนความประพฤติในการขับรถตามจำนวนคะแนนที่ผ่านการอบรมและทดสอบตามหลักสูตร เมื่อรวมคะแนนที่ได้รับคืนมาแล้วจะต้องมีคะแนนรวมไม่เกิน สิบสอง คะแนนค่ะ ส่วนการอบรมครั้งที่สอง เมื่ออบรมครั้งที่หนึ่งแล้วถูกตัดคะแนนอีกครั้งในรอบปีปฏิทิน จะมีทั้งหมด หนึ่ง หลักสูตร ก็คือหลักสูตรคืนคะแนนกลับมาเป็น หก คะแนน มีระยะเวลาการอบรมไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมงค่ะ คนที่ได้รับใบขับขี่ซึ่งถูกพักใช้ใบอนุญาตจะต้องเข้ารับการอบรมหลักสูตรกรณีถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาต เพื่อขอคืนคะแนนกลับมาเป็น สิบสอง คะแนน มีระยะเวลาอบรมไม่น้อยกว่า สี่ ชั่วโมง ส่วนหลักสูตรในการอบรมก็ประกอบไปด้วยวิชาความรู้พื้นฐานอย่างเช่น สถานการณ์อุบัติเหตุในปัจจุบัน ปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ วิชากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนน และผลกระทบที่เกิดจากอุบัติเหตุ รวมไปถึงวิชาความรู้ตามข้อหาความผิดที่ผู้เข้ารับการอบรมได้กระทำเอาไว้ค่ะ เมื่อผ่านการอบรมตามหลักสูตรแล้วก็ต้องเข้ารับการทดสอบ และต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะถือว่าผ่านการอบรมและทดสอบค่ะ ถ้าไม่ผ่านก็สามารถแก้ตัวใหม่เป็นครั้งที่สองได้ในวันเดียวกัน ถ้าหากยังไม่ผ่านการทดสอบอีกก็จะต้องนัดไปทำการทดสอบแก้ตัวใหม่เป็นครั้งที่สาม ภายใน เจ็ด วันค่ะ เมื่อคนที่ผ่านการอบรมและการทดสอบแล้วนะคะ กรมการขนส่งทางบกจะแจ้งผลการอบรมและการทดสอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อคืนคะแนนต่อไปค่ะ สำหรับใครที่ประสงค์จะเข้ารับการอบรมและทดสอบเพื่อขอคืนคะแนนก็แจ้งความประสงค์ พร้อมหลักฐานใบอนุญาตขับขี่หรือบัตรประจำตัวประชาชนได้ที่กรมการขนส่งทางบกนั่นเองค่ะ